เดี๋ยว ทำไมตัวละครหนูเป็นเงี้ย มันไม่มีหน้าแล้วตัวมันเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยว เราอยู่ร้านอันนี้เรามาขายเคบับใช่ไหม
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
โอ้ย เดี๋ยวพี่เปิดเครื่องแล้วลูกค้ามาแล้วหนูลูกค้าเป็นผู้หญิง
Hi, one shawarma, please.
That's 150.
ได้ 150ครับ
Great, thanks. It already smells amazing.
โอเคสแกนเหรอครับ เฮ้ย คืออะไรอะเราดูกล้องวงจรปิด โอเคแค่นั้น
แล้วเจ้าทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยลูกค้าคนแก่
One for two.
ไม่
Here
ไม่ลง
Jobs at A.
เดี๋ยวหนูปิดร้านเหรอ เดี๋ยวเงินเข้าแล้วนะ ลุงเขาโอนเงินให้เราแล้วอ่ะหนูปิดร้านไล่ลุงเฉยเลย โทษทีลุงโทษทีลุง พอดี ลุงไม่แดกหรอชิบหายแล้วลุงให้ตังค์มาแล้วด้วยหนู ลุงโอนตังค์เข้ามาแล้วไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรอยู่ใต้โต๊ะเมื่อกี้ ไอ้สัตว์ โอ้โหเปิดหูฟังโอ้โหเปิดหูฟังเน้นๆด้วยกู
Notice why touch this.
ใจเย็นใจเย็นนะเราบอกอย่าเพิ่งแบนไมค์นะ มันสะบัดเฉยๆลูกค้าคนละ ว้าย
One shawarma, please. It's too quiet tonight.
Alright, 150, please make the payment.
โอเคเงินเข้าแล้วครับคุณลูกค้า150โอเค
Hot and ready. Thanks, at least someone's awake.
เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหม หนู เฮ้ย เหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ ไอ้หนู ข้างบนเพดานเพดาน หนูดูเพดานก่อน หนูดูเพดาน เหี้ย เร็วดูเพดานดูเพดานดูเพดาน ดูเพดานเร็ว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 เงยหน้าดูเพดานก่อนเร็ว ชิบหายเอ้ยไปไหนวะ เหี้ย ไอ้เหี้ยคนดูมีใครเห็นบ้างเมื่อกี้ โอ้ลูกค้า ไอ้เหี้ยหนูมันฆาตกรมันฆาตกรอ่ะ มัน โอ้โดนไม่แบนไม่โดนแบนแน่เลย ดีๆแล้วปิดร้านไล่มันเลยปิดร้านไล่มันเลย ต่อให้มันจะให้$500ก็ไม่เอานะอย่าเพิ่งเปิด ตีอะไรวะเนี่ยขอเช็คกล้องวงจรปิดได้ไหม เหี้ยมันไม่อยู่หน้าร้านแล้วว่ะ อู้หลอนชิบหาย บ้าเลยวะเนี่ยเฮ้ย อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย ดูข้างใต้โอ้ยเฮ้ย ไอสัตว์ เฮีย Roblox มึงจะแบนไหมกูแบนไปเลยเฮีย มึงเจอด่านขนาดนี้มึงไม่ให้กูสะบดได้ไงวะ โอ้ย บอกเอาจริงเอาจริงทุกคนสวัสดีคนดูทั้ง32คนด้วยนะครับเฮ้ยผมบอกเลยว่าเฮียโหมดนี้แม่ง เรียบร้อยมึงแบนไมค์กูแบนไปเลยเฮีย ไง TikTok ก็ลูกรักกูอยู่ละแบนไมค์กูไปเลยไอ้ Roblox ทุกคนไอ้เหี้ยโหมดนี้หลอนจริง ใครอีกวะนั่น ขายของมากูได้มาตั้ง750ดอลมึงอย่าทำอย่างนี้ดิ แล้วมีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เข้ามาในร้านเต็มหมดเมื่อกี้เพดานเมื่อกี้ใต้โต๊ะบ้าง โอ้ยฆาตกรมาหน้าร้านอีกเอ้ย
Hi, one shawarma.
ว่าไง
Training is nothing without food.
อ๋อนัก มวยมานักมวยน่าจะซ้อมมาเหนื่อยมาหาอะไรแดก
Alright, that will be 150.
จ่ายตังมาโอเคตังเข้าแล้วเดี๋ยวทำให้แดกแล้วกันรอแป๊บ จัดการเลยค่ะ เฮ้ย มึงนี่มึงเป็นอะไรบ้าง เออกูรู้แล้วมึงเก่งมึงรอก่อนเดี๋ยวทำให้แดกแป๊บนึง โอ้ย รอแป๊บรอแป๊บ
Approaches, just serve him.
มีคนมาลูกค้า มาลูกค้ามา
Under no circumstances should you look directly at his face. Rule 5. If a thick fog appears, do not go outside under any circumstances.
โอ้ย แมวเวน เฮีย
And lastly, only serve a customer if you are certain they are human. Welcome. Congratulations. You've
ลูกค้าแม่งน่ากลัวจังวะ
If a faceless man approaches, just serve him.
โอเค
Under no circumstances should you.
เงินเข้าแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ยแม่งกูเห็นคนเดียวอีกแล้ว เฮ้ยที่กูเห็นอยู่คนเดียววะไอ้เหี้ยโผล่
One shawarma, no problem.
แต่ละทีคือแม่ง ช็อตอุบาทมาก got it 300 yeah yeah โอเคโอเค
Got it, 300.
รอแป๊บรอแป๊บโอเค โอ้โหโผล่แต่ละช็อตโผล่แต่ละซีนนี่เหี้ยขนาดเหี้ยเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไร คืออะไรอ่ะ ทำไมจอเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย อะไรวะ คืออะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว มันจบแบบนี้เหรอ โอเคกลับไปที่ล็อบบี้โอ้ย